นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
ดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็เจอกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณเหมือนเดิมนะคะ ชั้นป .ห้า เนาะอ่าเดี๋ยวครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อนางสาว Arporn Khotchada หรือเรียกว่าครูแพรวก็ได้นะคะ นักเรียนรู้จักครูแล้ว ครูยังไม่รู้จักนักเรียนเลยอ่าวันนี้มาครบไหมคะ
ครบค่ะ
ครบค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คชื่อกันก่อนเนาะ เด็กหญิงกนกพร
มาค่ะ
เด็กหญิงมีนา
ไม่มาค่ะ
เด็กหญิง ชาลิสา
มาค่ะ
อ่ะ หน่วยนี้นะคะก็จะสอนเกี่ยวกับนามธรรมกับการแก้ปัญหานะคะ เรื่องผังงาน flowchart นะคะอ่ะ เดี๋ยววันนี้ครูก็จะมาสอนนะคะอ่าในรายวิชานี้นะคะ ก็มีจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะอยู่สามข้อด้วยกันนะคะอ่านักเรียนเนี่ยสามารถบอกความหมายของผังงานกับครูได้นะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถเขียนผังงานได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยจะต้องมีความรอบคอบนะคะ ที่จะแก้ปัญหานะคะ ในการออกแบบขั้นตอนต่างๆนะคะ เพื่อที่จะนำไปเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐานนะคะ ต่อไปนะคะ อ่าการเก็บคะแนนของครูนะคะ นี่เลยนะคะ ครูก็จะมีทั้งสอบก่อนเรียนหลังเรียนนะคะ มีกิจกรรมให้ มีการนำเสนองานนะคะ มีส่วนร่วมกับเพื่อนๆนะคะอ่าเกณฑ์คะแนนก็จะประมาณนี้นะคะนักเรียน อ่ะส่วนเกณฑ์คะแนนชิ้นงานกิจกรรมนะคะ ครูก็จะประเมินจากความถูกต้องนะคะ แนวคิดต่างๆที่นักเรียนทำมานะคะ เป็นหลักเนาะ อ่ะเกณฑ์การนำเสนอนะคะ เกณฑ์การนำเสนอเนี่ยครูก็จะให้ตัวแทนนะคะ แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอนะคะ เกณฑ์คะแนนก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะ นักเรียนนำเสนอน่าสนใจ มีแนวคิดที่แตกต่างการแก้ปัญหานะคะ ก็จะได้คะแนนเยอะนะคะ ส่วนการมาเรียนเกณฑ์คะแนนอันพึงประสงค์ นักเรียนมาทุกคาบนะคะ ก็จะได้คะแนนเต็ม ถ้านักเรียนขาดบ่อยนะคะ ก็คะแนนก็จะลดลงนะคะ
แสดงว่าเด็กหญิงมีนาก็คะแนนลดลงใช่ไหมคะ
อ่ะครูให้โอกาสสายได้สามครั้งนะคะ นักเรียนอ่ะส่วนสื่อการเรียนรู้ครูสร้างไว้ในเว็บไซต์นะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยสามารถเข้าไปเรียนได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็นำไปต่อยอดได้ เพราะว่าเราจะต้องไปเขียนโปรแกรมนะคะ ในอนาคตนั่นเองนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยทดสอบก่อนเรียนก่อน ให้นักเรียนเข้าไปที่เว็บไซต์ตรงนี้นะคะ ถ้าใครจะใช้โทรศัพท์ก็สแกน คิว อาร์ code ได้เลย
โอ้มีรูปครูด้วยค่ะ
นักเรียนพร้อมที่จะทดสอบอ่าแบบทดสอบหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่านักเรียนเข้ารหัสนะคะอ่าสามแปดหนึ่งสามสี่สามนะคะ เข้าครบหรือยังคะนักเรียน
เข้าครบแล้วค่ะ
อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของผังงานคะนักเรียน โอ้เก่งมากเลย อ้าวสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์การเชื่อมต่อรูปไหนคะนักเรียน โอ้ยเก่งมากเลยใครตอบถูกบ้างเนี่ย อ้าวเด็กหญิงชาลิสาเธอเก่งมากเลยแปลว่าเธอต้องมีความรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะชาลิสาลองบอกขั้นตอนวิธีการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ครูฟังสิคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งคือต้มน้ำค่ะ ขั้นตอนที่สองคือใส่ใส่มาม่าลงไปค่ะ ขั้นตอนที่สามคือรอให้สุกค่ะ ขั้นตอนที่สี่คือใส่เครื่องปรุงค่ะ ขั้นตอนที่ห้าคือเอาออกมาใส่จานค่ะ
อ่าเก่งมากเลยตบมือให้เพื่อนหน่อย นักเรียนคิดยังไงกับที่ชาลิสาตอบคะเพื่อนตอบถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่าตอบแบบอื่นได้ไหม
ได
ได้ค่ะ
้ค่ะ
อ่าเพราะว่าผังงานเนี่ยมันบอกทั้งละเอียดก็ได้หรือว่าไม่ละเอียดก็ได้นะคะ ถ้าเราบอกละเอียดเนี่ยมันก็จะมีผังงานที่ยาวขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ใครที่สอบได้คะแนนน้อยเมื่อกี้มาเรียนกันก่อนนะคะ แล้วจะได้สอบหลังเรียนกันเนาะอ่าให้นักเรียนเข้าไปที่เว็บไซต์ออนไลน์นะคะ ที่ครูให้สแกน คิว อาร์ code ไปนะคะ และก็เข้าไปที่บทเรียนออนไลน์นะคะ การเขียนผังงานนะคะอ่ะนักเรียนรู้ไหมคะว่าการเขียนผังงาน flowchart เนี่ยคืออะไร รู้ไหมคะนักเรียน ผังงาน flowchart เนี่ยมันเป็นเครื่องมือนะคะที่ใช้สำหรับการวางแผน การออกแบบ การแก้ปัญหานะคะ เพื่อเราเนี่ยจะได้นำไปปฏิบัติเป็นขั้นตอนนะคะอ่าเพื่อให้คอมพิวเตอร์เนี่ยใช้คำสั่งนะคะได้ง่ายขึ้นนะคะ เป็นระบบเป็นขั้นตอนขึ้น การเขียน flowchart เนี่ยจะเป็นการใช้สัญลักษณ์นะคะแทนการปฏิบัติงานนะคะ อ่ะประเภทประเภทของผังงานนะคะ ก็จะมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือผังงานระบบ ผังงานระบบเนี่ยจะเป็นผังงานที่อ่าภาพรวมของระบบหรือว่าระบบใดระบบหนึ่งนะคะอ่ะอย่างตัวอย่างที่ครูอ่ายกมาให้ดูนะคะ ผังงานโปรแกรม ผังงานโปรแกรมเนี่ยก็จะเป็นผังงานที่ใช้คำสั่งในโปรแกรมนั้นนะคะ แต่ละจุดนั่นเองนะคะ เหมือนที่ตัวอย่างครูยกมาเลยนะคะอ่ะก็จะมีเริ่มต้นเนาะ แล้วก็มีจุดสิ้นสุดนะคะ ทุกครั้งการเขียนงานนะคะ ต้องมีแบบนี้นะคะนักเรียนอ่ะประโยชน์ของผังงานนะคะ ผังงานเนี่ยมันจะใช้ให้อธิบายขั้นตอนนะคะ สามารถเข้าใจง่ายนะคะ มีสัญลักษณ์แทนนะคะ ทำให้เข้าใจลำดับภาพลำดับขั้นตอนได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่สลับซับซ้อนนะคะนักเรียน แล้วก็เวลาเราไปเขียนในโปรแกรมเนี่ยก็จะเข้าใจสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ส่วนข้อจำกัด ข้อจำกัดของผังงานนะคะ ก็มีอยู่เหมือนกันนะคะนักเรียน ภาษาเนี่ยอ่ะก็จะใช้ภาษาที่หลากหลายนะคะ และมีสัญลักษณ์นะคะ แทนภาษาได้อย่างชัดเจนเลยค่ะนักเรียน วิธีเขียนผังงานที่ดีก็จะต้องมีลูกศรทุกครั้ง มีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุดนะคะ ใช้สัญลักษณ์นะคะให้ถูกต้องนะคะการทำผังงานที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะทดสอบความถูกต้องของผังงานทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปเขียนโปรแกรมเนาะนะคะอ่ะแล้วก็เข้าไปที่สัญลักษณ์ในการทำงาน สัญลักษณ์ในการทำงานเนี่ยผังงานจะใช้รูปแบบเยอะมากเลยนะคะนักเรียน แต่หลักๆของเรานะคะ ที่เราใช้นะคะ จะมีอ่ะประมาณนี้นะคะ จะมีประมาณนี้นะคะอ่ะนักเรียนจำรูปภาพไว้นะคะ เดี๋ยวครูจะถามอ่ะมารู้จักกับมันก่อนอ่ะรูปสีเหลือง เป็นรูปอะไรคะนักเรียน
วง
วง
วงวงลี
วงรี
อ่ะมันก็จะเป็นสี่สี่เหลี่ยมที่หัวมนๆนะคะอ่ะไม่ถึงกับวงรีมากนะคะอ่ะจะใช้เริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดนะคะจำการเขียนผังงานเนี่ยจะต้องมีตัวนี้ทุกครั้งเลยนะคะนักเรียน และก็ลูกศรเพื่อจะใช้แสดงทิศทางนะคะ การไหลของข้อมูลนะคะ แล้วก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสีเขียวเนี่ยจะใช้ปฏิบัติงานนะคะ ประมวลผลนะคะ ส่วนสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ใช้รับส่งข้อมูลนะคะนักเรียนอ่ะอ่ะแล้วก็รูปนี้นะคะ แสดงผลทางหน้าจอนะคะอ่ะแล้วก็จะเป็นอ่ะเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมอะไรคะเนี่ย
ข้าวหลามตัด
อ่ะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ ใช้ในการตัดสินใจเงื่อนไขนะคะ แล้วก็มีจุดวงกลมนะคะ เพื่อใช้เชื่อมต่อของผังงานนะคะอ่ะถ้าอ่ะอันไหน ที่ผังงานเริ่มยาวขึ้นนะคะ หรือว่าเริ่มซับซ้อนขึ้นเนี่ย มันก็จะได้ใช้นะคะ รูปลักษณ์ต่างๆใน เว็บไซต์ที่ครู ลงข้อมูลไว้นะคะ นักเรียนก็สามารถเปิดดูได้นะคะ ต่อมารูปแบบของผังงาน รูปแบบของผังงานมี สาม รูปแบบใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ก็จะมี ผังงานโครงสร้างแบบลำดับนะคะ แล้วก็การเลือกการทำซ้ำนะคะนักเรียน แบบลำดับ จะง่ายมากเลยค่ะนักเรียนไม่สลับซับซ้อนเหมือนที่ชาลิสาบอกอ่าวิธีขั้นตอนการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะะจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ จะมีประมวลผลรับส่งข้อมูล มีทิศทาง มีเริ่มต้นนะคะ มีสิ้นสุดนะคะะส่วนแบบมีตัวเลือกนะคะ แบบมีการเลือกเนี่ยก็จะซับซ้อนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขมีการตัดสินใจนะคะ เข้ามาให้เลือกเป็นสองทางเลือกนะคะอ่ะแบบทำซ้ำนะคะ ก็จะซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อแก้ไขว่าอันไหนจริง อันไหนเท็จนะคะ จะมีเงื่อนไขนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์ว่าอันไหนจริง อันไหนเท็จนะคะ ก็จะซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ใช่
อ่า ถ้านักเรียนเข้าใจครูจะให้ทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมของครูนะคะ ก็มีหนึ่งกิจกรรมนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ คำชี้แจงโดยให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มกันนะคะ สามถึงสี่ คนนะคะ แล้วส่งตัวแทนมาจับฉลากหน้าชั้นเรียนนะคะ แล้วก็มาเอาใบกิจกรรมใบงานกับคุณครูนะคะ อ่ะ นักเรียนออกมาส่งตัวแทนออกมานะคะ
ได้เลขสองค่ะ
ได้เลขหนึ่งค่ะ
อ่า ได้เลขสองกับเลขหนึ่ง อ่า มาเอาใบงานไปค่ะนักเรียน
รายงานที่หนึ่งค่ะ
แต่ละกลุ่มจะไม่เหมือนกันนะ อ่ะ ก็ พอทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะให้นักเรียนนะคะ ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ อ่ะ ครูให้เวลานักเรียนทำ อ่ะ ยี่สิบ นาทีนะคะ ทำได้เลยนะคะ ใครสงสัยยกมือนะคะ แล้วครูจะเดินไปหานะคะ ใบงานเสร็จหรือยังคะนักเรียน
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่า ส่งตัวแทนออกมา นำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ อ่ะชาลิสาได้เรื่องอะไรคะ
ได้เรื่องขั้นตอนการต้มไข่ค่ะ ตอนแรกก็จะมีจุดเริ่มต้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ แล้วก็รอให้ไข่สุกเจ็ดนาทีนะคะ แล้วก็ปิดเตาค่ะ เสร็จแล้วก็ปอกไข่ใส่จาน แล้วก็จบการทำงานค่ะ
เก่งมากเลยนะคะอ่ะตบมือให้เพื่อนด้วยนะคะนักเรียนอ่ะเพื่อนนำเสนอทุกกลุ่มแล้ว เพื่อนๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นไหมคะอ่ะเพื่อนๆในกลุ่มใครสงสัยก็ปรึกษานะคะ
มากค่ะ
หรือว่ามาถามอาจารย์ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้นะคะอ่ะผังงาน FlowChart คืออะไรคะจำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
อ่ะคืออะไรคะนักเรียน
คือการออกแบบแล้วก็แก้ปัญหาค่ะ เพื่อนำไปใช้ในการเขียนโปรแกรมค่ะ
อ่าเก่งมากเลยนะคะอ่ะแล้วอ่าการเขียนผังงานมีกี่รูปแบบคะนักเรียน
มีสามรูปแบบ
สามค่ะ
อ่ะสามรูปแบบนะคะอ่ะสัญลักษณ์ยังจำได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวครูจะเอารูปสัญลักษณ์ให้นักเรียนตอบนะคะสัญลักษณ์นี้คืออะไรคะนักเรียน
เริ่มต้นกับจบค่ะ
อ่าเก่งมากเลยนะคะใช้เริ่มต้นและสิ้นสุดนะคะอันนี้คืออะไรคะนักเรียน
เอาไว้
เอาไว้อ่านำเข้าข้อมูลค่ะแล้วก็
นำเข้าข้อมูลค่ะ
อ่า
ส่งออก
แล้วก็ส่งออกข้อมูล
อ่าใช้รับและส่งข้อมูลนะคะอ่ะอันนี้คืออะไรคะนักเรียน
อ่า ประมวลผลข้อมูลค่ะ
อ่าใช้ในการประมวลผลและก็ปฏิบัติงานนะคะอ่าเก่งมากเลยนะคะผังงานเนี่ยเราใช้เขียนโปรแกรมในภายภาคหน้านะคะเพราะว่าเราจะต้องไปลำดับขั้นตอนนะคะให้ถูกต้องแล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะและก็มีสัญลักษณ์นะคะแทนนะคะในการใช้คำสั่งนั่นเองนะคะนักเรียนแล้วก็มีสามรูปแบบใหญ่ๆนะคะอย่าจำสับสนนะคะกับสองประเภทใหญ่ๆเนาะอ่ะใครที่สงสัยก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ห้องเรียนได้เลยนะคะหรือว่าไปไปสอบถามครูได้ครูพักอยู่ชั้นเจ็ดนะคะ
ค่ะ
อ่ะก่อนที่จะอ่ะไปกินข้าวเดี๋ยวเราจะมาทดสอบหลังเรียนกันก่อนนะคะใครที่ได้คะแนนน้อยก็ต้องสอบได้เยอะๆนะคะเดี๋ยวครูจะให้คะแนนพิเศษอ่านักเรียนเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะแล้วก็ไปทดสอบหลังเรียนนะคะเข้าไปที่ Kahoot นะคะอ่ามันก็จะเด้งมาให้นักเรียนกรอกรหัสเลยนะคะอ่าใส่ชื่ออะไรก็ได้นะคะนักเรียนอ่ะครบแล้วเนาะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะประโยชน์มีเยอะเลยจำได้ไหมโอ้ยังมีคนตอบผิดอยู่นะคะอ่าชานิสาท็อปอีกแล้วนะคะชานิสาต้องได้คะแนนเต็มแน่ๆเลยเทอมนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะไปศึกษาต่อในเว็บไซต์นะคะ นักเรียนก็จะมีบทเรียนออนไลน์ตลอดนะคะ สามารถศึกษาได้และก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไปกินข้าวได้ค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ